ค่ะจุฬารัตน์ศรีโฉมค่ะ ปัจจุบันเป็ดนะคะ ประกอบอาชีพค้าขายอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ การที่เป็ดเข้ามาใน alpha ออนไลน์นะคะ เพราะว่าเป็ดต้องการหารายได้เสริมค่ะ รายได้เสริมที่สามารถทำคู่กับงานประจำของเป็ดคืองานค้าขายนะคะ และเป็ดได้ถูกเชิญให้เข้าไปนั่งฟังในห้องแห่งการเรียนรู้ค่ะพี่เวนี้เขาบอกว่ามีงานงานหนึ่งที่สามารถจิ้มมือถือไถฟีดและสามารถสร้างรายได้ได้ มันว้าวมากๆ เป็ดรู้สึกตอบโจทย์เมื่อเป็ดได้เข้าไปนั่งฟังนะคะ และได้เรียนรู้มีคุณก้องอัครนิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะ เป็นประธานบริษัทค่ะ และมีทีมโค้ชครูไก่นะคะทำ1ปีรับ10ล้านทำ3ปีรับ30ล้าน เป็ดรู้สึกมีเป้าหมายขึ้นมาเลยว่างานที่ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องเดินทางทำที่ไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ แค่เรามีมือถือ จึงตัดสินใจเข้ามาในธุรกิจ alpha ออนไลน์นะคะ และเมื่อได้เข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจในการส่งต่อที่สามารถสร้างรายได้ได้จริง และประทับใจกับทีมงานของโค้ชครูไก่มากๆเลยค่ะ ที่สอนแบบจับมือทำและปัจจุบันเป็ดมีรายได้5หลักบวกๆจากการทำธุรกิจ alpha ออนไลน์นะคะ และเป้าหมายของเป็ดนะคะ จะพาทีมงานไปจับเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งเป็ดยังสามารถสร้างรายได้อีกช่องทางจากการช็อปใช้ใช้ได้เงินคืน ซึ่งเป็นงานประจำของเป็ดที่เป็ดถนัดด้วยค่ะ ถ้าคุณมีความฝันคุณต้องลงมือทำค่ะ ฝันนั้นจะเป็นจริง